อี พี Hey yo what's up bro อี พี สองต่อต่อคลิปก่อนหน้านั้นนะ อันนี้ต่อเร็วเพราะว่า มันคลิปมันจะยาวไปเดี๋ยวมันลงไม่ได้ <laughs> ลงลงไปอยู่เดี๋ยวก็ต้องเติมบัญชี อันนี้เป็นที่แต่งหน้านะ นี่มีกระดาษเช็ดหน้าด้วยเห็นไหมเช็ดหน้าเธอขาวจ้วกเลย ใสสะอาดเห็นไหม เอาขยะทิ้งตรงไหนแล้วนะไม่มีถังขยะเลย ผมก็ทิ้งในห้องลับเนี่ย ไป มันเกิดอะไรขึ้นนะวะเนี่ย นี่ นี่มีน้ำหอมด้วยเด้อ ดูสิ น้ำหอมใสสะอาด นี่ฉันช่วยเธอแต่งหน้า นี่มีกระจกรูปหัวใจด้วย แล้วก็มีกล่องของขวัญมันคือบัคสองนะ ไม่รู้เหมือนกันนี่คอมพิวเตอร์นะ ว้าวคอมเหรอเนี่ย ทำไมเสียงมันน่ากลัวจัง ผมก็อย่าไปสนใจมันดิมันน่ากลัว เธอบอกว่ามันน่ากลัวเธอก็อย่าไปยุ่งกับมันมากมันคือคอมผีสิง จริงเหรอเราเล่นอันนี้เป็นที่นอนนะคือ บ้านแถวนี้มันมีเอ่อที่นอนเยอะ ที่นอนประมาณสองห้องอะโอ้ใช่ไม่ใช่สิสามห้องสามห้อง นอนสามห้องเลยนะ อันนี้เป็นกล้องถ่ายรูปที่น่ากลัวมาก ดูดิ ดูในกล้องดิทำไมผิวฉันมันมีสีดำๆก็ไม่รู้น่ากลัวสุดๆเลย ถ่ายไปก็ไม่เป็นไรนะแต่มันดูน่ากลัวอย่างนั้น สีผิวฉันมันดูดำเธอก็เลย จริงด้วยน่ากลัวแปลกๆสักชักคนแฮะ อันนี้จะเป็นรูปแรกที่เราถ่ายด้วยกันแล้วกันนะ ฉันชอบมันมากๆฉันจะวางไว้ตรงนี้ เพราะว่าฉันจำไม่ได้ว่า กรอบรูปมันอยู่ไหน ขอแบบนี้ดูแป๊บหนึ่งอะกรอบรูปอยู่ไหนวะ มีปะวะจำไม่ได้ว่าเอามาหรือเปล่า ไอ้เป็นผ้าม่าน ปิดไม่ได้เยอะมากหรอก อืม อันนี้เป็นรูปของคุณพ่อฉันพ่อพ่อฉันไปต่างจังหวัดแล้วอะ เธอก็ เธอก็มาแทนพ่อฉันนะ นี่กล่องของเล่นเหรอ ใช่ ไม่ค่อยมีเยอะเท่าไหร่หรอกเพราะว่าบ้านหลังฉันก็ไม่ได้ นานมีชุดอาบน้ำด้วย แล้วก็มีห้องนอนห้องนี้นะห้องนี้ก็แอบน่ากลัวอยู่แหละ พี่บอกว่ามีมีลูกสาวคนนึงอ่ะ ที่หายที่ พี่แค่นอนหลับไปพี่ก็เห็นเหมือนรอยคราบเหมือนซอสมะเขือเทศอ่ะเออซอสมะเขือเทศหรือน้ำแดงก็ไม่รู้ แล้วอยู่อ่ะพี่ก็เลยเอามาเช็ดแล้วก็หาน้องเขาใหญ่แต่หาไม่เจอน่ะ ห้องนี้ก็เป็นห้องนอนของเด็กคนของนั่นแหละดู ดูสิ แต่ตอนนี้น่าจะเป็นห้องเธอแล้วก็ได้นะ ที่นี่ไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่หรอก เธอไม่ต้องกลัวมันไปหรอก มันก็แค่เป็นที่ธรรมดาทั่วไปอ่ะ ฉันก็เคยมาเข้ามาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่นี่ ตรงนี้ก็มีรูปกวางด้วย เดี๋ยวฉันจะพาเธอ ที่ห้องน้ำนะ มีรองเท้า มีรองเท้าสำหรับอาบน้ำด้วย โห เธอมีครบชุดจริงเลยนะเนี่ย เตียงนี้ก็เป็นเตียงของเอ่มลูกสาวคน
อันนี้ไม่ทำอะไรอ่ะแบตหมดหรือเปล่าแบตนะ
คนนั้นน่ะแต่เขา
แบตโทรศัพท์นะ
เอิมเดี๋ยวเดี๋ยวข้างหน้า ต่อแล้วกันนะเดี๋ยว นี่เป็นของเด็กที่ไปต่างจังหวัดนะเออ พ่อแม่บอกว่ารักเขามากๆโอเคนี่ก็จะเป็นเธอลองเปิดดูสินี่เซอร์ไพรส์มากเลยอุ้ยน้องหมาน่ารักจังเลย น่ารักสุดๆเลยฉันอยากมาด้วยจังจัง ดูดิน่ารักมากๆ เออทำไมเสื้อคอเสื้อคอมองเห็นอยู่โอเค โอ้โหฉันว่า นี้ไม่ค่อยเหมาะกับน้องเท่าไหร่เลย ชุดนี้เหมาะกับ นี่น้องน่าจะชอบชุดนี้มากกว่านะ น้องสีชมพูแหววเลย น้อง น้องน่าจะชอบสีชมพูมากเลยแหละ ฉันต้องพามันไปอาบน้ำแล้วแต่มัน แต่มันเหม็นนะแล้วเธอจะใส่เสื้อให้มันทำไมล่ะ อุ๊ยขอโทษที ไปเดี๋ยวฉันพาเธอไป พาเธอดูว่าหมามันอาบน้ำยังไงนะ หมาบ้านฉันอาบน้ำยากอยู่นะ หมาบ้านฉันอาบน้ำง่ายจะตายอยู่ กินใส่สบู่นิดหน่อย นิดน้อยอีกหน่อย น้องก็เอามันไปใส่ตรงนั้น เพิ่ม เปิดน้ำยังไงวะเนี่ย ไม่เปิดน้ำได้แล้ว อืม อาบน้ำเสร็จแล้วปิด แล้วก็นี่ฉีดน้ำหอมใส่มันด้วยเพราะมันไม่ได้แพ้น้ำหอม หมาเล็กไม่รู้ต้องฉีดน้ำหอม หมาบ้านฉันนี่แหละต้องฉีดน้ำหอมแล้วเธอบ้านเธอเอากีตาร์มาวางไว้ใกล้ห้องน้ำแบบเนี้ยก็บางครั้งฉันก็ชอบเล่นกีตาร์ในห้องน้ำเล่นได้ด้วยเหรอเนี่ยฮะ เล่นได้ดิ เอา ใครปิดม่านวะเนี่ย ไม่รู้เหมือนกัน ตรงนี้เป็นห้องนั่งเล่นห้อง งานอะไรแบบนี้นะเธออยากนั่งทำอะไรก็ได้มีโน้ตบุ๊กสองอัน โอ้ยตรงนี้ก็มี รายการ รายการต่างๆด้วยพร้อมกับหนังสือ เรียนน่ะโอ้โหโคตรดีเลยอะบ้านเธอเนี่ย คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะ ขอลาตัวด้วยการเตะบอลโชว์ ชือปชือปทึบทึบทึบอัตตาอัตตา ชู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 บายบาย